สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะในรายการภาษาไทยน่ารู้นะคะ ก็จะพาน้องๆมารู้จักกับความหมายและชนิดของประโยคกันนะคะ อยากรู้กันแล้วสิไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ความหมายและชนิดของประโยค ประโยคหมายถึง การนำคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาเรียงต่อกันแล้วได้ใจความสมบูรณ์ ส่วนประกอบของประโยค หนึ่ง ภาคประธาน ภาคประธานในประโยคคือ คำ หรือกลุ่มคำ ที่ทำหน้าที่เป็นผู้กระทำ ผู้แสดง ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของประโยค ภาคประธานนี้อาจมีบทขยายซึ่งเป็นคำหรือกลุ่มคำมาประกอบ เพื่อทำให้มีใจความชัดเจนยิ่งขึ้น ภาคแสดง ภาคแสดงในประโยคคือ คำ หรือกลุ่มคำ ที่ประกอบไปด้วยบทกริยา บทกรรม และส่วนเติมเต็ม บทกริยาทำหน้าที่เป็นตัวกระทำ หรือตัวแสดงของประธาน บทกรรมทำหน้าที่เป็นผู้ถูกกระทำ และส่วนเติมเต็มทำหน้าที่เสริมใจความของประโยคให้สมบูรณ์ คือ ทำหน้าที่ที่คล้ายบทกรรม แต่ไม่ใช่กรรม เพราะมิได้ถูกกระทำ ชนิดของประโยค หนึ่ง ประโยคความเดียว คือประโยคที่มีข้อความหรือใจความเดียว ซึ่งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เอกทประโยค เป็นประโยคที่มีภาคประโยคเพียงบทเดียว และมีภาคแสดงหรือกริยาสำคัญเพียงบทเดียว เช่น พ่อปลูกต้นไม้ ฉันกินมะม่วง เป็นต้นค่ะ สอง ประโยคความรวม คือประโยคที่รวมเอาโครงสร้างประโยคความเดียว ตั้งแต่สองประโยคขึ้นไป เข้าไปไว้ในประโยคเดียวกัน โดยมีคำเชื่อมหรือสันธานทำหน้าที่เชื่อมประโยคเหล่านั้นเข้าด้วยกัน ประโยคความรวม เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อเนกถประโยค ประโยคความรวม แบ่งใจความออกเป็นสี่ประเภท ดังนี้ สองจุดหนึ่ง ประโยคที่มีความคล้อยตามกัน ตัวอย่างเช่น ทรัพย์และสินเป็นลูกชายของพ่อค้าร้านสรรพานิช ทรัพย์เรียนจบโรงเรียนมัธยมแล้ว ก็ไปเรียนต่อวิทยาลัยอาชีวศึกษา สองจุดสอง ประโยคที่มีความขัดแย้งกัน ตัวอย่างเช่น พี่ตีฆ้องแต่น้องตีตะโพน ฉันเตือนเขาแล้วแต่เขาไม่เชื่อ สองจุดสาม ประโยคที่มีความให้เลือก ตัวอย่างเช่น ไปบอกนายกิจหรือนายก้อง ให้มานี่คนนึง คุณชอบดนตรีไทยหรือดนตรีสากล สองจุดสี่ ประโยคที่มีความเป็นเหตุเป็นผลแก่กัน ตัวอย่างเช่น เขามีความเพียรมาก เพราะฉะนั้นเขาจึงประสบความสำเร็จ คุณสุดาไม่อิจฉาใคร เธอจึงมีความสุขเสมอ สาม ประโยคความซ้อน คือประโยคที่มีใจความสำคัญเพียงใจความเดียว ประกอบด้วย ประโยคความเดียวที่มีใจความสำคัญเป็นประโยคหลัก และมีประโยคย่อยซ่อนอยู่ในประโยคหลัก โดยทำหน้าที่แต่งหรือประกอบประโยคหลัก ประโยคความซ้อนนี้เดิมเรียกว่า สังกรประโยค เช่น พ่อแม่ทำงานหนักเพื่อลูกจะมีอนาคตที่สดใส เป็นต้นค่ะ อนุประโยค หรือประโยคย่อย มีอยู่สามชนิด ทำหน้าที่ต่างกันดังนี้ หนึ่ง ประโยคย่อยที่ทำหน้าที่แทนนาม นามานุประโยค อาจใช้เป็นบทประธาน หรือบทกรรม หรือส่วนเติมเต็มก็ได้ ประโยคย่อยนี้เป็นประโยคความเดียว ซ้อนอยู่ในประโยคหลัก ไม่ต้องอาศัยบทเชื่อม หรือคำเชื่อม ตัวอย่างประโยคความซ้อน ที่เป็นประโยคย่อย ทำหน้าที่แทนนามเช่น คนทำดีย่อมได้รับผลดี คนย่อมได้รับผลดี เป็นประโยคหลัก คนทำดี เป็นประโยคย่อย ทำหน้าที่เป็นบทประธาน สอง ประโยคย่อยที่ทำหน้าที่เป็นบทขยายประธานหรือบทขยายกรรม หรือบทขยายส่วนเติมเต็ม คุณานุประโยค แล้วแต่กรณี มีประพันธสรรพนาม ซึ่งที่ อัน ผู้ เชื่อมระหว่างประโยคหลักและประโยคย่อย ตัวอย่างประโยคความซ้อน ที่ประโยคย่อยทำหน้าที่เป็นบทขยาย เช่น คนที่ประพฤติดีย่อมมีความเจริญในชีวิต ที่ประพฤติ ขยายประธานคน คน ย่อมมีความเจริญในชีวิต ประโยคหลัก คน ประพฤติดี ประโยคย่อย สาม ประโยคย่อยที่ทำหน้าที่เป็นบทขยายคำกริยา หรือบทขยายคำวิเศษณ์ในประโยคหลัก วิเสนานุประโยค มีคำเชื่อม เช่น เมื่อ จน เพราะ ตาม ให้ ซึ่งเชื่อมระหว่างประโยคหลักและประโยคย่อย ตัวอย่างประโยคความซ้อนที่ประโยคย่อยทำหน้าที่เป็นบทกริยา หรือบทขยายวิเศษ เช่น เขาเรียนเก่ง เพราะเขาตั้งใจเรียน เขาเรียนเก่ง เป็นประโยคหลัก เขาตั้งใจเรียน เป็นประโยคย่อยขยายกริยา สรุปนะคะ การเรียบเรียงถ้อยคำเป็นประโยคความเดียว ประโยคความรวม และประโยคความซ้อน สามารถขยายให้เป็นประโยคยาวขึ้นได้ ด้วยการใช้คำ กลุ่มคำ หรือประโยค เป็นส่วนขยาย ข้อสำคัญคือ ต้องเข้าใจรูปแบบประโยค การใช้คำเชื่อม และคำขยาย ทั้งนี้ต้องคำนึงถึงเจตนาในการส่งสารด้วยค่ะ